ขยับกันไปที่เรื่องราวของรัสเซียยูเครนกันบ้างเพราะว่าตอนนี้ทางการยูเครนนะคะก็ระบุว่ารัสเซียโจมตีโบสถ์เก่าแก่ในเคอร์ซอนนะคะเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยเจ็ดคนแล้วค่ะ โดยหน่วยงานฉุกเฉินของยูเครนนะคะรายงานว่ามีการโจมตีบริเวณโบสถ์เซนต์แคทรีนแคทรีดอลเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยสี่คนได้รับบาดเจ็บระหว่างเข้าควบคุมเพลิงไหม้ที่โบสถ์ดังกล่าวและทางผู้ว่าการเขตปกครองเคอร์ซอนโอเล็กซานเดอร์โพรดูคินนะคะบอกว่ามีผู้บาดเจ็บอีกสามคนซึ่งเดินทางมากับรถที่เคลื่อนผ่านโบสถ์ดังกล่าวในช่วงที่เกิดเหตุด้วยนะคะทั้งนี้การโจมตีโบสถ์ยูเครนค่ะเกิดขึ้นหลังจากรัสเซียนั้นโจมตีด้วยขีปนาวุธเข้าถล่มโบสถ์สปาโซพรีโอบาเซนสกี้หรือโบสถ์แห่งการแปรสภาพนะคะซึ่งโบสถ์ดังกล่าวนั้นถือเป็นโบสถ์ใหญ่ที่สุดในโอเดซาตั้งอยู่ในใจกลางเมืองประวัติศาสตร์แห่งนี้และถูกจัดเป็นหนึ่งในสถานที่มรดกโลกขององค์การยูเนสโกด้วยนะคะขณะที่สถานการณ์ที่กรุงเคียฟเมืองหลวงยูเครนค่ะทางการกรุงเคียฟก็เผยว่ารัสเซียก็โจมตีด้วยโดรนต่อเนื่องเป็นวันที่สองแต่ไม่มีรายงานความเสียหายหรือผู้บาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะโดยกองทัพยูเครนก็บอกว่ายิงโดรนซาเฮตตกไปสิบห้าลำในการโจมตีช่วงข้ามคืนนะคะแต่อีกด้านหนึ่งในฝั่งรัสเซียนะคุณนพรัตน์ก็มีรายงานการโจมตีด้วยโดรนจากฝั่งยูเครนในเขตปกครองคาลูกานะคะห่างจากกรุงมอสโกไปราวหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรโดยผู้ว่าการเขตปกครองคาลูกานะคะก็เปิดเผยผ่านเทเลแกรมว่าระบบป้องกันทางอากาศรัสเซียนั้นสามารถยิงโดรนหกลำตกไปแต่ว่าไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีดังกล่าวค่ะ
ครับ ครับ